หลังคาแดงเป็นสมญานามของโรงพยาบาลคนเสียจริต ซึ่งสร้างขึ้นที่ปากคลองสานธนบุรี เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ต่อมาได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านเก่าของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วง บุนนาค ซึ่งห่างจากที่เดิมประมาณ หกร้อย เมตร ใช้ตึกหลังใหญ่ของเจ้าของเดิมเป็นที่พักของผู้อำนวยการ ส่วนเรือนผู้ป่วยสร้างเป็นเรือนยาว หลังคาทาสีแดงเด่นสะดุดตา คนทั่วไปเลยพากันเรียกว่าโรงพยาบาลหลังคาแดง โรงพยาบาลแห่งนี้นับเป็นโรงพยาบาลจิตเวชแห่งแรกของไทย โดยมีหมอคาทิวส์ หรือพระยาอายุรเวชวิจักษ์เป็นผู้ริเริ่ม และเป็นผู้อำนวยการคนแรก ใช้การรักษาแบบตะวันตก กวดขันในเรื่องความบริบูรณ์ของอาหาร ความสะอาด ความเป็นระเบียบ และห้ามใช้วิธีทารุณผู้ป่วย ส่วนสถานที่ก็แต่งให้มีสภาพเป็นป่าร่มรื่น โดยถือว่าป่าเป็นที่สงบของจิตใจ ระบายทุกข์ จนความร่มรื่นกลายเป็นสัญลักษณ์ของโรงพยาบาลแห่งนี้ สมัยต่อๆมาเมื่อนายแพทย์ไทยเข้าดำเนินการทั้งหมดก็ยังคงรักษารูปแบบเดิมไว้ และยังได้ปรับปรุงเพื่อจะล้างอคติที่มีต่อโรคจิตของคนไทย ซึ่งมักจะเรียกผู้ป่วยว่าไอ้บ้า โรงพยาบาลเป็นโรงบ้าหรือหลังคาแดง จิตแพทย์เป็นหมอบ้า แม้แต่โรคยังเรียกว่าโรคบ้า จึงได้เปลี่ยนชื่อจากโรงพยาบาลคนเสียจริต เป็นโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ส่วนกองบำบัดซึ่งเดิมแบ่งผู้ป่วยตามลักษณะพฤติกรรม เช่น กองทำงานได้แก่พวกรับผิดชอบทำงานได้ กองขี้เกียจได้แก่พวกนั่งซึมไม่ยอมทำอะไร กองคดีได้แก่พวกที่มีความผิดทางคดี กองคลั่งได้แก่พวกก้าวร้าว อาละวาด ชื่อของกองดูไม่น่าฟัง นายแพทย์ยันยงโพธารามิกเลยขอเปลี่ยนชื่อกองคลั่ง เป็นกองเฟื่องฟ้า และเอาเฟื่องฟ้าดอกแดงมาปลูกประดับหน้ากอง เพราะสีแดงเป็นสัญลักษณ์ของความคลั่งอย่างที่ใช้ทาหลังคา ส่วนการรักษาก็นำภูมิปัญญาของไทยมาสมทบ เช่น ทางโรงพยาบาลพบว่า ผู้ป่วยโรคจิตเกือบทุกคนมักจะเป็นหิด บางคนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ คือเป็นตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ใช้ยาฝรั่งรักษาอย่างไรก็ไม่หาย แพทย์หญิงจันทนาสุขวัฒน์จึงเกิดไอเดียให้คนป่วยลงไปเล่นโคลน ผลก็คือนอกจากหิดจะหายแล้ว คนป่วยยังเลิกเล่นเอาอุจจาระปากันด้วย ครั้งหนึ่ง ตอนสงครามโลกครั้งที่สอง ทางโรงพยาบาลพบว่า คนป่วยกองทำงานที่ให้ไปตกแต่งสวนประมาณ ยี่สิบ คนนั้น พากันเมาหัวทิ่มหัวตำสนุกสนาน ไม่รู้ว่าแอบไปเอาเหล้าที่ไหนมากิน สอบสวนดูจึงรู้ว่าผู้ป่วยสติเฟื่องรายหนึ่งคิดสูตรเมรัยได้ โดยเก็บฝักก้ามปูที่หล่นอยู่ในสวนมาตำในกะลา และให้พวกช่วยกันถมน้ำลายลงไป หมักไว้ครู่หนึ่งก็กลายเป็นเมรัย เวียนดื่มกันได้รอบวง เมาไม้ไปตามกัน สมัยสงครามนั้นเมืองไทยขาดแคลนไปเกือบทุกอย่าง โดยเฉพาะเหล็กที่ใช้ในการก่อสร้าง เพราะผลิตเองในประเทศยังไม่ได้ ราคาจึงแพงลิบลิ่ว ศาสตราจารย์นายแพทย์ฝนแสงสิงแก้ว ผู้อำนวยการซึ่งทุ่มเทชีวิตให้งานจิตเวชจนได้รับรางวัลแม็กไซไซในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ได้นำลูกกรงเหล็กที่เคยใช้ขังคนไข้หรือออกขายไปได้เงินมาก้อนโต นำไปสร้างโรงนาในที่ดินซึ่งซื้อไว้ที่นนทบุรี ด้วยเงินจากการขายสินค้าที่ฝ่ายผลิตในโครงการอุตสาหกรรมบำบัด ระบายผู้ป่วยที่แออัดในโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาไปได้ สองร้อย คน โดยไม่ต้องพึ่งงบประมาณเลย ทั้งค่าที่ดินและค่าอาหาร นั่นก็คือกำเนิดของโรงพยาบาลศรีธัญญา อ่านมาถึงตอนนี้จะเห็นว่าคนในโรงพยาบาลแห่งนี้ร่ำรวยไอเดียกันจริงๆ ไม่ว่าผู้ป่วย หมอจนถึงผู้อำนวยการต่างไอเดียกระฉูดกันทั้งนั้น ส่วนเมรัยสูตรหลังคาแดงนั้นยังไม่มีใครจดสิทธิบัตรไว้ ใครจะเอาไปหมักดื่มบ้างก็เชิญตามอัธยาศัย